สอนพ่อเล่นคอมสวัสดีครับสำหรับในวันนี้นะฮะเราจะมาเรียนรู้วิธีการที่จะสร้าง map นะฮะแบบอัตโนมัตินะฮะหรือว่าสร้าง map ไว้สำหรับแบบคนที่จะทำ map Open World อย่างนี้นะครับเหมาะมากเลยนะครับโดยคลิกเดียวนะครับเนี่ยเราเข้ามาที่ Editor ตรงนี้นะฮะเราจะมาทำเป็น Terrain นะฮะ โดยเครื่องมือที่เราจะใช้ก็คือเจ้าตัว Import ตรงนี้นะฮะผมเนี่ยเคยสงสัยมานานแล้วจนผมได้มาลองบังเอิญเล่นนะแล้วก็รู้แล้วนะว่ามันจะทำอะไรนะฮะเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันสุดยอดขนาดไหนนะฮะ นี่นะครับตรงนี้เป็นขนาดไซส์ไม่ต้องสนใจเรา add ภาพขึ้นมา1ภาพนะฮะตรงนี้ถ้าเราใส่รูปภาพนะฮะ เนี่ยผมจะเป็นภาพทันจิโร่แล้ว map ของเรามันจะเป็นรูปทันจิโร่เลยเว้ยแต่ความสูงต่ำอะไรงี้มันก็จะมีนะแบบสวยงามมากนะฮะนี่เป็นเอาเป็นทันจิโร่คู่กับคุณเรนโงคุนะฮะ add เข้ามานะครับรอสักครู่มาแล้วนะครับโอเคนี่ส่วนเรื่องไซส์เรื่องขนาดมันก็จะปรับให้ตามภาพเรานะครับถ้าเราอยากได้ map เล็กแล้วก็ปรับลงมาตรงนี้เลือก material ครับเสียดายมากที่มันเลือกได้แค่อันเดียวนะ ผมว่าในอนาคต Roblox น่าจะทำให้มันเลือกได้หลายๆอันผสมกันไปนะครับเสร็จแล้วเรามากด generate ออกมาครับ รอสักครู่ครับมาแล้วฮะอันนี้ผมเลือกเป็นแคคเกอร์ลาวานะ ดูดิ มาแล้วนะลองซูมออกมาดูนะครับ ซูมมาดูนะเดี๋ยวผมขยายจอใหญ่แป๊บหนึ่งออกมาดู นี่ครับ เป็นยังไง เป็นยังไง <laughs> หมอกเยอะมากเดี๋ยวต้องไปเอาหมอกออกนะ เห็นไหมเฮ้ยคุณเรนโงคุ เดี๋ยวหมอกออกก่อนนะลบทิ้งไปเลยนี่มาดูคุณเรนโงคุกันดีกว่า นี่ฮะ map รูปคุณเรนโงคุนะฮะ นั่นไงข้างๆคือทันจิโร่นะฮะ คือมันจะทำการ generate map พื้นที่สูงต่ำเนี่ยมันจะหาค่าให้เองนะฮะอาจจะขึ้นอยู่กับค่าสีนะ โอเคนะฮะนี่ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้ามองจากมุมสูงคือใช่เลยนะครับนี่ทันจิโร่นะฮะ ซึ่งถ้าเราซูมไปใกล้ๆก็คือเราจะเห็นความสูงต่ำของ map ที่มันสวยงามมากนะฮะ คนที่ทำ map แนว Open World หรือว่า Dungeon เนี่ยนะครับก็เอาไปใช้ในการสร้าง map ได้สบายมากเลยนะอาจจะลดขนาดให้มันเล็กกว่านี้ก็ได้นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลองทำอีกครั้งหนึ่งนะฮะมาที่ Editor นะฮะโอเคเลือกรูปภาพเสร็จแล้วนะครับแต่ผมจะลองใช้ Material อื่นนะ เอาเป็น Material หินแล้วกันนะฮะ Generate นะครับ รอสักครู่นะครับละมาแล้วเว้ยโอ้โหมันวาดให้อย่างนี้เลยนะ คือมันฉลาดมากเลยนะ ลบหมอกไปก่อนนะชั้นบรรยากาศนะออกไปก่อนนะฮะดูดิดูข้างบนนี่คือสวยมากนะฮะ ซูมเข้ามาแล้วนะครับข้างล่างนี้ก็ สวยงามไม่แพ้กันนะฮะดูเป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ นี่นะฮะอันนี้ลองมาดูซิว่าถ้าเราเดินข้างล่างจะเป็นยังไงนะเนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะ โอเคนะสวยงามมากนี่หน้าคุณเรนโงคุจะชัดเลยนะฮะ ตรงนี้โอ้ใส่หมอกลงไปนะฮะยิ่งสวยเลยนะฮะดูดิ ถ้าใส่หมอกลงไปแล้วเรามองระยะใกล้ใช่ไหมระยะพื้นผิวนี่คือใช่เลยนะฮะ สวยงามมากนะครับเดี๋ยวเราลองลงไปเดินนะ ดูดิ เฮ้ยเหมือนแบบทัศนียภาพของบนโลกจริงๆเลยนะครับ แต่เราอาจจะต้องเอามาแต่งเติมน้ำทะเลหรือหญ้าอะไรลงไปเองนะ ซึ่งในอนาคตผมอยากให้ Roblox อัปเดตระบบนี้มากนะ ให้มันใส่ได้หลายๆ material นะครับ นี่นะ สวยงามมากนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มความสมจริงนะครับ นี่เรามา add cloud ลงไปใน terrain นะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะ เพิ่งอัปเดตมานะครับ cloud นะ มันจะเป็น dynamic cloud นะ หรือก้อนเมฆแบบสมจริงให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ มาเลือกเพิ่มความเยอะได้นะครับ โอ้โห โคตรสวยนะ แล้วมันลอยไปลอยมาเองด้วยนะฮะ เพิ่มความโปร่งใสนะครับ นี่ความหนาแน่นนั่นแหละนะฮะ ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ปรับสีได้นะครับ ผมเอาเป็นเทาๆขึ้นมานิดนึงแล้วกัน อันนี้เยอะไป เอานิดนึงนะ โอเคประมาณนี้นะฮะ โอ้โห ลองเข้ามาเล่นดูนะครับ สวยงามมากนะฮะ ดูดิ นี่คือได้ทัศนียภาพแบบ The Witcher อะไรแบบนี้แล้วนะฮะ หรือว่า Red Dead อะไรอย่างงี้นะเนี่ย บรรยากาศประมาณนี้เนาะ โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับ เพื่อนๆก็ ลองไปทำกันดูนะฮะ วิธีก็ตามที่ผมพาทำเลยนะ อยากได้รูปอะไรนี่คือได้หมดเลยนะ ขอแค่เราไปเลือกรูปภาพมานะ สักหนึ่งรูปนะฮะ แล้วเอา add เข้ามานะครับ Import เข้ามานะครับ สวยงามมากนะฮะ เอาล่ะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ เป็นเครื่องมือดีๆนะ ช่องทางดีๆนะครับ สำหรับวันนี้สอนพ่อเล่นคอม ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ